ครับสวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีก แล้วนะครับกับเจหลวงครับ วันนี้เจหลวงมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับจะมาเล่าให้พี่น้องชาติพันธุ์ และพี่น้องทุกๆท่าน ที่มารับชมรับฟังผมทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาดูข่าวที่ รัฐกะเหรี่ยงรัฐกะเหรี่ยงนะครับที่ในรัฐฉานก็มีนะครับรัฐกะเหรี่ยงก็มีรัฐกะกินก็มีรัฐกะยาก็มีนะครับ ที่ มีการสู้รบกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะกบฏมินออนไลน์และลูกน้องมินออนไลน์ที่มายึดอำนาจไป และมารังแกประชาชนนะครับทำให้ ประชาชนไล่อพยพหนีจากสงครามประมาณ เกือบสองแสนแล้วนะครับ เกือบสองแสนแล้วนะครับตอนนี้พุ่งขึ้นเยอะที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกและ ขาดแคลนอาหารหรือพักกันผลยารักษาต่างๆนะครับ และมาดูที่ พวกกบฏมินออนไลน์ และลูกน้องมินออนไลน์นะครับ แฝงตัวมาในสภาพคนงานก่อสร้างสะพานและถนนหนทางนะครับจำนวน สี่สิบเจ็ด คน เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ เค เอ็น ยู ได้สังกัด เห็นมีข้อผิดปกติ และสิ่งที่น่าสงสัยหลายอย่างนะครับ จึงไล่ทำการจับกลุ่มตัวไว้สอบสวนต่อไป ว่าอย่างนั้นแล้วทางเจ้าหน้าที่ เค เอ็น ยู หรือทาง ทหารกะเหรี่ยงจับคนงานก่อสร้าง ว่าอย่างนั้นแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นอาจจะเป็นทหารพม่านะครับปลอมตัวมา สี่สิบเจ็ด คนนะครับ เขาปลอมตัวมา สี่สิบเจ็ด คนมาในรถก่อสร้างทำงานนะครับเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ เค เอ็น ยู ก็ไล่จับกลุ่มเอาไว้นะครับ แล้วตอนนี้ทาง เค เอ็น ยู นะครับโดนกล่าวทางสื่อข่าวของพม่านั้น กล่าวมาว่าอย่างนั้นนะครับ ที่สื่อข่าวของพม่าและสื่อข่าวของกบฏมินออนไลน์หรือลูกน้องมินออนไลน์นั้นกล่าวมาว่าเรื่องการกล่าวหาของกองกำลังกะเหรี่ยง สังหารแรงงาน ยี่สิบห้าศพนะครับที่ย่างกุ้งนะครับวันนี้ก็คือในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทางสื่อของรัฐบาลทหารพม่า กล่าวมาหาเรื่องอย่างนั้นนะครับ กล่าวหาองค์กรป้องกันแห่งชาตินะครับทางกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ หน้าสังหารแรงงาน ก่อสร้าง ยี่สิบห้า คนนะครับ ในพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศ หลังก่อเหตุลักพาตัวชาวเมียนมา สี่สิบเจ็ด คนในเมียวดี เมื่อเดือนก่อน หลังสื่อข่าวทางพม่ากล่าว ว่าทางสถานีโทรทัศน์เมียวดีของกองทัพเมียนมาหรือทหารพม่านะครับแผ่ภาพ ศพผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า ราย ที่ถูกนำมาทิ้งไว้ข้างป่า หรือกลางป่า ยังระบุว่ากลุ่มผู้เสียชีวิต เคยทำงานก่อสร้าง สะพานแห่งหนึ่งในเมืองเมียวดี ในรัฐกะเหรี่ยงทางตะวันออกของพม่านะครับ และมีพรมแดนที่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทย พวกเขาถูกลักพาตัวไปจาก สถานที่ก่อสร้างเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ พร้อมกับคนกลุ่มหนึ่งที่มีเด็กสิบกว่าคน และผู้หญิงหกคนร่วมอยู่ด้วยนะครับ สื่อข่าวทางของพม่าหรือสื่อข่าวของ เมียนมา สื่อข่าวของกบฏมินออนไลน์ เขากล่าวหาว่าอย่างนั้นนะครับ เพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ที่ของเมียนมาหรือทหารพม่าพบศพของ ที่ผู้สูญเสียชีวิตไปเจ็ดรายเมื่อในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนในจำนวน นี้มีหนึ่งศพครับถูกเผาและที่เหลือถูกมัด จากนั้นพบอีก สิบแปด ศพ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน เจ้าหน้าที่จากสถานที่ก่อสร้าง สะพานดังกล่าว ได้เดินทางมาตรวจสอบศพและระบุตัวตนเพื่อแจ้งให้ผู้ปกครอง และญาติผู้เสียชีวิตรับทราบนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์ยังไม่สามารถต่อองค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เพื่อขอความเห็นเกี่ยวข้องกับ ข้อกล่าวหาดังกล่าว และ กระทรวงรัฐบาลพม่า หรือมินออนไลน์ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเรื่องที่เกิดขึ้น นอกจากนี้รอยเตอร์ไม่สามารถตรวจสอบ รายละเอียด ของเหตุการณ์หรือ ตัวตนของผู้เสียชีวิตได้นะครับ ความขัดแย้งในพื้นที่ที่ชายแดนของเมียนมา หรือทหารพม่าทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งในหลายจุด นับตั้งแต่กองทัพพม่ายึดอำนาจการปกครองจากนางองซานซูจี ผู้นำรัฐบาลพลเรือน เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ การปะทะกันของทั้งสองฝ่าย ในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศ ทำให้ชาวเมียนมาจำนวนมากต้องผลัดถิ่นฐาน ทั้งนี้องค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยงเป็นกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ต่อต้านการยึดอำนาจของกองทัพพม่าอย่างรุนแรง นะครับ และไล่ต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวกะเหรี่ยง มาตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น คนหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูที่ เค อาร์ เอ ที่รัฐขจินกันหน่อยนะครับ ดีใจครับพี่น้องที่ เค อาร์ เอ เขาได้อาวุธต่อสู้กับกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้นอย่างทันสมัยนะครับไล่อาวุธที่ดีนะครับที่เขาได้มา ในวันนี้นะครับกองทัพ เค อาร์ เอ จะได้ถอยล่วงจากเครื่องบินของกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่าที่มารบกับ เค อาร์ เอ นั่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ทางอาวุธสู้รบกับเครื่องบินมินออนไลน์นะครับ ในวันนี้ที่เมืองมิตินานะครับขบวนรถของ พวกกบฏมินออนไลน์หรือลูกน้องมินออนไลน์นั้นไล่ ถูกกองกำลัง เค อาร์ เอ ลักเล่นงานด้วยนะครับ ใช้ระเบิดที่เลนาไมนะครับที่ผังอยู่ใต้ดินนะครับถึงกี่ลูก เลยเสียงสนั่นหวั่นไหวนะครับ ไปหมดเลย เพราะว่าทางชาวบ้านในพื้นที่บอก พื้นที่เกิดเหตุห่างจากตัวเมืองไปสิบเอ็ดไมล์นะครับ เพราะว่าโดนระเบิดและโดนทางที่ เค อาร์ เอ เขาหลักไว้นะครับ เสียชีวิตไปวังชนหรือบาดเจ็บวังชนนะครับ ทาง กบฏมินออนไลน์นั้นนะครับ เพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ วันนี้ก็ได้พากันเผาว่านเรือนชาวบ้านทำร้ายจิตใจของประชาชนนะครับ หรือชาวบ้าน อย่าหาที่เปรียบเทียบไม่มีนะครับ ที่ว่าเขาทำร้ายชาวบ้านนะครับ ทาง นิสัยของทหารพม่า หรือลูกน้องมินออนไลน์นั้นทำให้ประชาชนต้อง ทุกข์ทรมานและลำบากนะครับ แล้วแถมไม่พอเผาว่านเรือนหรือปล้นทรัพย์สินเงินทองของชาวบ้านอีกด้วยนะครับ ทางกบฏมินออนไลน์นั้น ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ แล้วในรัฐจานเหนือนะครับ มีการสู้รบกันที่ลอยโฮนนะครับ ดอยโฮนทางภาษาไทยใหญ่เขาเรียกอย่างนั้นนะครับ ถ้าว่ามีทหารที่ ติดอาวุธอยู่หลายกลุ่มนะครับ ที่มาเสียชีวิต อย่างน้อยสองร้อยกว่าคนนะครับสองร้อยกว่ารายแล้วนะครับ ถ้าว่าเขาขึ้น ลอยโฮนไม่ได้นะครับ ถูกทาง เจ้าหน้าที่ของรัฐฉาน อา ซี เอฟ รัฐฉานใต้นะครับ ยิงหลับไปเกือบสองร้อยกว่าแล้วนะครับ ทาง ทหาร เอฟ พี พี ของทหารไทยใหญ่ก็คือโดนปัญหาเหมือนกันนะครับ ที่มีเรื่องมีราวกับ ทหารตะอาง จี เอ็น แอล เอ นะครับ เพราะว่าทาง ผู้นำของ จี เอ็น แอล เอ นั้นอยากให้ผู้นำของ เอฟ พี พี วันไฮชดใช้ที่ทหารตะอาง จี เอ็น แอล เอ เสียชีวิตไปนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่หรือว่าอย่างไงนะครับ ตอนนี้ก็เงียบไป เป็นว่าในพื้นที่ก็ เสียชีวิตไปเยอะเลยนะครับขึ้นไม่ได้นะครับทางทหารกบฏ มินออนไลน์หรือลูกน้องมินออนไลน์ก็ไปเสียชีวิตร่วมกันนะครับ เพราะว่าหลายกลุ่ม หลายฝ่ายก็ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาชักชวนกันขึ้นไปจะขึ้นไปยึดหลายคนนะครับก็ เลยลนกองกันตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางผู้นำของตางเจียน แอล เอ ไม่ค่อยพอใจนะครับ อยากให้ผู้นำของ เอ เอฟ พี พี ทหารไทยใหญ่ภาคเหนือนะครับตัวไทยของที่ทหารเสียชีวิตไปนะครับได้ยินข่าวในพื้นที่ บอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับทางสู้รบในวันนี้ก็เกิดขึ้นทุกที่นะครับที่พี่น้องรัฐกะเหรี่ยงหรือพี่น้องรัฐคินพี่น้อง รัฐกะยานะครับโดนรังแกนะครับถูกลูกน้องมินออนไลน์รังแกคุม แงกดขี่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำให้ประชาชน ได้อพยพหลบหนีถึงบ้านเรือนบ้านเรือนเสียหายอย่างมากมายเลยนะครับเพราะว่าภาพต่างๆนั้นวิดีโอต่างๆนั้นผมไม่สามารถเอาลงมาให้ดูได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่บ้านเรือนเสียหายและถูก ลูกน้องกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านั้น ทำร้ายประชาชนหรือทำร้ายจิตใจประชาชน ทำให้ประชาชนต้องอพยพหนีสงครามหรือ หนีลูกน้องมินออนไลน์หรือกบฏมินออนไลน์นั่นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับพี่น้องครับในวันนี้เรามาติดตามข่าวกันก็มีแค่นี้นะครับขอ ให้พี่น้องติดตามข่าวผมต่อไปนะครับอย่างไรก็ผมจะได้นำข่าวมาให้พี่น้อง ฟังกันต่อนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ